ครับอาจารย์
จ้าเจริญสุขเจริญสุขจ้ะ
อาจารย์เว้าคอยอยู่คือเก่า
<laughs>
<laughs> แอดมินว่าบ่ได้ยินเอิ้น เอฟ ซี ว่าบ่ได้ยินว่าซั่นเนาะเอา อันนี้ให้เบิ่งอันเก่าก่อนเนาะงวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้ออันนี้ของอาจารย์วัดโพธิ์นะครับอันนี้เป็นใบที่ เราได้ถ่ายทำในงวดก่อนนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอันนี้ใบเก่าเด้อครับเด้อ ใบใหม่ยังไม่ได้นี่รออาจารย์ทำให้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะครับ อันนี้จะให้ดูนะครับสามตัวแตกนะครับ อาจารย์ก็ได้ข่าวว่าอาจารย์ก็ได้อยู่ได้สามตัวแล้วจับ แล้วจับห้าแปดสามแต่ว่าได้ครึ่งเดียว <laughs> เลขอันหลายพี่น้องเอ้ยอันนี้อันนี้อาจารย์ให้ตรงๆเลยเนาะแปดสามแต่ว่าอาจารย์ให้ล่างนะครับตัวเลขตามนี้นะครับวิ่งสามกับแปดเข่าทั้งสองนะครับงวดที่ผ่านมาเด้อครับนี่ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้เดี๋ยวให้อาจารย์เฮ็ดให้เลยล่ะบ่ต้องบ่ต้องเว้าโดน เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็ โทรมาก็มีว่างั้น ตอนแรกว่าสิบ่ทันได้มาหาอาจารย์นี่ ตามอาจารย์วัดโพให้หน่อยตามอาจารย์วัดโพให้หน่อย บัดลงให้เบิ่งแล้วบ่ค่อยมีคนเบิ่งแสดงว่าเพิ่นบ่มีโชค <laughs> อ่ะ
โทรมา หาผมใจคือกันตัว
โทรมาเรื่อยบ่ครับ
เออโทรมาอยู่
อ่ะ ก็ ตัวเลขนี่เด้อครับเด้อของอาจารย์วัดโพงวดก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวงวดนี้ จะเป็นตัวใดจังใดพี่น้องถ้าเนี่ยหลายๆหลายๆ หลายๆงวดเนาะที่มาตามตัวเลขของอาจารย์วัดโพนี่ จะห้าตัวอรหันต์จังซี่เนาะ นี่ครับ บางงวดก็จะเป็นสี่ตัวนะครับเพราะว่าเลขซ้ำกันนะครับอาจจะเป็นสามแล้วก็สาม หกแปดหนึ่งจังซี่ก็ได้แต่ว่าอันนี้ แต่ส่วนมากก็จะเป็นห้าตัวนะครับงวดที่ผ่านมานี่มีสามมีห้ามีหกมีแปดมีหนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องจับเอาในนี่เองก็ได้เนาะ ห้าแปดสามนี่เข้าสามตัวเต็มๆเลยส่วนที่อาจารย์จับให้ก็ถือนะครับแปดสามก็ต้องกลับนะครับเลขวิ่งเข้าทั้งสองอ่ะ มาเบิ่งสูตรเก่าอาจารย์ จังไดเนาะมาทางพี่เฮา มาเบิ่งตัวอาจารย์เขียนพร้อมนี่ละเอา ผู้ใด ผู้ใดพอเดาสูตรอาจารย์ออกก็ลองเอาไปเฮ็ดเองเบิ่งเด้อนี่ เรา ทำว่าสอนให้ตัวนี่แต่ว่าแต่เราจับตัวใดมาแบบใดเด้อนี่ แต่มีแต่มีวิธีการคิดอยู่นะครับมีวิธีการคิดอยู่ ที่แน่ๆนี่อาจารย์บ่ได้เอาตัวเลขที่ออกแล้วมาเฮ็ดเด้อครับเด้อแม่นบ่อาจารย์
อืมออกแล้ว
ไม่ได้เอาตัวเลขที่ออก
ออกแล้วเฮ็ดเลย
หมายถึงว่าเลขที่ ออกแล้วนี่อาจารย์สามารถเฮ็ดได้เลย
เฮ็ดแล้วเฮ็ดมือนั่นเลย
แต่ว่าในสูตรนี่อาจารย์บ่ได้เอาตัวเลขที่ออกแล้วมาเป็นตัวหลักตัวตั้งหรืออย่างไรนะครับ
บ่บ่มีบ่มีในสูตรใน
ครับเป็นเลขต่างหาก นะครับ
เลข
แต่ว่าอาจารย์เอามาจากไสนั่น บอกว่าได้เนาะอาจารย์
เออ
เอาห้าอรหันต์วงกลมให้คือเก่างวดนี้นั่นเห็นบ่ครับพี่น้อง บางงวดก็จะมีสี่ตัวอย่างนี้นะครับเห็นไหมห้าจะซ้ำกันนะครับห้าจะซ้ำกัน เพราะฉะนั้นก็จะเหลือตัวเลขห้าอรหันต์นี่เหลืออยู่แค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับก็คือห้า
ล่างแล้วสามสามชุดแล้วกันเนาะล่าง
สี่ เจ็ดศูนย์นะครับ
ล่างแล้วสามชุดเนาะเนาะ
จะ อ่ะล่างแล้วแต่อาจารย์ที่จับให้ครับ อาจารย์จับจังไดก็ได้หรอกครับก็ให้เพิ่นจับเอาในหาตัวน้ำครับ
อืม
เที่ยวนี้จับง่าย เนาะอาจารย์
เออ
เพราะว่ามันมีหาหามันซ้ำกันเนี่ย
อืม
หาซ้ำกันก็แสดงว่ามีเลขสี่ตัวแค่นั้นนะครับ มีหาแล้วก็มีสี่มีเจ็ดมีศูนย์อ่ะเบิ่งไปเรื่อยๆอาจารย์เขียนไปน้ำเบิ่งไปน้ำเนาะครับเนาะ เบิ่งให้จบเด้อครับเด้อเบิ่งบ่จบบ่ฮู้เรื่อง แล้วก็เวลาไปซื้อ บ่ได้เบิ่งให้จบนี่ บ่เข้าใจซื้อบ่ถูกเด้อครับต้องเข้าใจพร้อม อ่ะอาจารย์จับคู่ให้แล้วเนาะนี่แยกให้อีกคือเก่านะครับ แยกให้อีกเหมือนเดิมล่างเป็นล่าง บนเป็นบนเลขวิ่ง อาจารย์ก็จะให้เจ็ดตัวงวดนี้เลขวิ่งเดี๋ยวรอเบิ่งครับ อ่ะมาถามเดี๋ยวให้อาจารย์เขียน โอ้เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดห้าโอ้งวดนี้เจ็ดห้าคือหลายสำนักแท้เนาะอาจารย์
อืมจริงแล้วมัน
ตรงกันหลายเนาะ
เละให้ข้างล่างไป
อ่ะสี่ห้าครับพี่น้อง
อืม
สี่ห้านี่ก็หลายหม่องอยู่เด้อ <laughs> เอา บังเอิญให้จังใดแล้ว
สี่ห้าก็พอละมั้งให้สิให้จะเอาสองแถวเนาะ
เออมันอาจจะไปตรง ก็แล้วแต่อาจารย์ครับสามตัวจับให้เพิ่นอีกจักหางก็ได้ครับ
อืม อืมอืมเอ้ยข้างนอก
เพราะว่าก็บ่ได้เอาจากใสมาจับเนาะ
อืมเออเอาใน
เอาอยู่ในตัวนี้แล้วเนาะอาจารย์
ในนี่แหละในห้า
ครับ ห้าอรหันต์นี่แหละแต่ว่างวดนี้ตัวเลขหน่อยครับจับง่าย
อืม
มีแค่สี่ตัวนะครับแต่พี่น้องบ่มัก ที่อาจารย์เพิ่นจับให้เนาะก็ ไปจับเอาเองก็ได้เด้อครับเด้อในวงกลมนั่นแหละ
อืม มีสาม
อ่ะ อ่ะ
วิ่ง
วิ่ง
บนล่างเนาะ
วิ่งบนล่างเด้อพี่น้อง วิ่งบนล่าง
ห้า
วิ่งห้านะ มาแล้ว
อืม
วิ่งเจ็ดนะครับมีห้ากับเจ็ดเท่านั้นนะครับเอาไปบนล่างเด้อพี่น้องแล้วก็ที่อาจารย์จับคู่ให้กับไปกลับน้ำเด้อส่วนสามตัวแถวนี้พิเศษนะครับพิเศษอาจารย์จับให้สองหางนะครับมีห้าสี่ห้า
อันนี้
ห้าสี่เจ็ด สองตัวบนสี่ห้านะครับส่วนล่างนะครับอาจารย์จับให้เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่เจ็ดห้าไปกลับนั้นนะเด้อพี่น้อง ลังเทียกับล่างกับไปไปบนกับมีเด้ <laughs> ลังเทียคือจังหวัดบางหันเนาะ อาจารย์เขียนให้ล่างแต่ว่ามันไปบนเนาะแล้วก็สามตัวกับ มีคนได้ หลายอยู่อาจารย์เพิ่นจับเพิ่นจับเองก็มีถือสามตัวก็มีอยู่คือกันแต่ว่าเพิ่นสิได้ครึ่งคือกันบ่บุ
เครื่องเครื่องจังไหนวะเนี่ย
ได้ครึ่งคือจังไดก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
อ่ะตัวเลขก็ประมาณนี้เนาะอาจารย์เบอร์โทรให้เบอร์โทรอีกแน่ครับห้า เอฟ ซี เพิ่นโทรมา ตัวเลขไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับถึงจะโทรมาก็คือถ้าอยากทำบุญนะครับกับอาจารย์ก็จะคอยโทรมานะครับเด้อถ้าโทรมาถามตัวเลขอาจารย์ก็มีให้ซ้ำนี่แหละครับมีตัวเลขซ้ำนี่นะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรของอาจารย์วัดโพนะครับตัวสีแดงจึงคืงเลยนะครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สี่ แปด สอง เก้านะครับเด้ออ่ะถ่ายจากโทรมาอาจารย์เราก็รับได้อยู่เนาะ
ได้โยมเอาไป
ครับบ่รับแต่ยามนอนหลับอาจารย์ว่าบ่บ่หลับแต่ยามจำวัดเด้อครับเด้ออ่ะให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งคักๆแคปหน้าจอได้แคปไปเบิ่งเด้อครับเด้อมักชอบจังค่อยเอาไปนะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับตัวเลขถ้าบ่ถูกหรือว่ามันถูกจังไดก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะเป็นแนวทางนะครับอาจารย์ก็ให้เป็นแนวทางมีเลขสูตรก็เฮ็ดให้ส่วนแอดมินเองนะครับจะเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลางนะครับนำเสนอให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับที่เข้ามาติดตามตัวเลขของอาจารย์วัดโพทุกงวดนะครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับไม่ใช่ว่าเข้าทุกงวดนะครับแต่ส่วนมากแล้วตัวเลขของอาจารย์วัดโพนะครับเข้าตลอดนะครับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามไว้เลยตัวเลขของอาจารย์วัดโพนะครับเดินดีตลอดนะครับอย่างน้อยๆเลขวิ่งไม่เคยหลุดนะครับอาจารย์ให้งวดละสองตัวเท่านั้นเลขวิ่งส่วนจับคู่บางงวดเข้าสามตัวตรงก็มีนะครับแล้วก็สองตัวเข้าบ่อยมากนะครับอ่ะแคปไปแคปไปเบิ้งเด้อพี่น้องแคปไปเลยแคปไปเบิ้งนะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เบิ้งแล้วมักแล้วชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะเด้อครับเด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับกับอาจารย์ให้พรจักหน่อยแหน่งวดนี่
งวดนี้เอาไปด้วยเด้อโยมเด้อ
เอาไปรวยคือเก่าแล้วอ่ะ
อืมที่เก่า
<laughs> อาจารย์เราเว้าน้อยหน่อย <laughs> อ่ะครับบ่เป็นหยังก็กับขอบคุณอาจารย์อีกเพียงหนึ่งเนาะครับเนาะสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญก็โทรหาอาจารย์เนาะโทรหาอาจารย์โดยตรงเลยเป็นเบอร์โทรอาจารย์เนาะอ่ะนี่ครับเป็นค่ายุคค่ายาเนาะอ่ะตัวเลขก็ตามนี้เนาะครับเนาะมักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเลยครับเด้อครับสุดท้ายท้ายสุดก็ต้องกลับขอบคุณอาจารย์อีกเทื่อนึงครับอาจารย์นมัสการครับ
จ้า จ้าเจริญสุขเจริญสุขจ้ะ